คำถามที่ได้มาเกี่ยวกับการสอบ CPA ของแจนนะ ความยากของการสอบ CPA อยู่ที่ข้อสอบหรืออยู่ที่ใจ ทุกคนมันอยู่ที่ใจ 100% ตราบเท่าที่ใจเราอะมันโฟกัสแล้วอะจิตที่มันแน่วแน่อะมันจะไม่ฟุ้งซ่าน แล้วมันจะเดินตามแผนการเตรียมการสอบได้ จิตโฟกัสอะทุกคนคำตอบของข้อนี้นะ ความยากของการสอบ CPA อยู่ที่ใจ จัดการใจได้นะ ลื่นเลย ไหลเลย สอบ CPA ต้องอ่านหนังสือหนักแค่ไหนถึงจะพอสำหรับแจนถ้าให้เปรียบเทียบทั้งชีวิตนะ การสอบ CPA นี่คือหนักที่สุดเลยอะเตรียมตัวหนักมากทุกคนหนักมากๆช่วงที่ท้อที่สุดระหว่างเตรียมสอบผ่านมาได้ยังไง แจนผ่านมาได้ยังไงรู้ไหมทุกคน ในจังหวะที่แบบตกรู้สึก fail รู้สึกล้ม ถึงมันจะเตรียมตัวมาหนักมากแค่ไหนก็ตามอะแจนบอกตัวเองว่า เฮ้ยเราผ่านตรงเนี้ย เราเตรียมตัวมากี่วัน กี่สัปดาห์ กี่เดือน กี่ชั่วโมง กี่วินาที อ่านหนังสือทั้งกองเนี้ย เพื่อที่จะไปสอบชุดวิชาเนี้ย แล้วตอนนี้เราตกอะเราจะทิ้งมันเหรอ เหลืออีกนิดเดียวเองนะ ถ้าไปต่ออะอีกนิดเดียวเอง นั่นแหละ แจนก็เลยไปต่อทุกคน แล้วจะบอกว่าเวลามันแบบทีละ4 เดือน4 เดือน4 เดือนเวลามันน้อยมากอะกับการเตรียมสอบ เวลามันค่อนข้างบีบให้เราไม่ได้มีเวลามาท้ออะเคล็ดลับเล็ก ๆ ที่ทำให้ไม่ยอมแพ้ตอนอ่านหนังสือ คือแจนจะบอกว่า หลาย ๆ คนต่างกัน แต่ว่าสำหรับแจนส่วนตัว แจนปลดระวางจากงานได้พอสมควรทำให้มีเวลาค่อนข้างมากในการจัดเวลาในการอ่านหนังสือ แจนทุ่มเวลาที่มีทั้งหมดอะถ้าไม่นับแบบเรื่องดูแลลูก แล้วก็เรื่องหน้าที่การงานที่ต้องทำนะ แจนทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการอ่านหนังสือ แจนมองว่าแจนโชคดีที่พอมีเวลาเยอะพอสมควร ก็เลยเห็นค่าของเวลา แจนก็เลยใช้เวลาที่มีให้เป็นประโยชน์จริง ๆ เพราะรู้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่หายากมาก สิ่งที่ไม่มีในหนังสือแต่ต้องมีเพื่อสอบผ่านคือใจค่ะ ใจสู้เท่านั้นเลย มุมมองหลังสอบผ่าน การมีใบ CPA ช่วยเปิดประตูอะไรในสายอาชีพบัญชี แน่นอนทุกคนเป็นใบเบิกทางของสายงานฝั่ง audit นะ CPA คือใบประกาศหรือบทพิสูจน์ของใจ ตอบได้เลยค่ะ เป็นทั้งสองเลยทั้งใบประกาศและบทพิสูจน์ของใจ คลิปนี้ขอส่งกำลังใจให้กับผู้เดินทางในสายงานนี้ทุกคน